สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามีข่าวสารและมาตรการในการเยียวยาพี่น้องประชาชนจากทางด้านรัฐบาลมาแจ้งให้ทราบ ก่อนอื่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ทั้ง สิบสามจุดห้า ล้านราย วันนี้นะคะ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัตรให้กับทุกท่านนะคะ เพิ่มอีก สองร้อย บาท โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการเนื่องจากนะคะทางด้านรัฐบาลมีนโยบายเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์นะคะที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วเดือนละ แปดร้อย บาท วันนี้ ยี่สิบ มกราคม หกแปด นะคะ รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ โดยเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยกลุ่มคนพิการนะคะ โดยการโอนเงินครั้งนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ เป็นเงินสดกับธนาคารที่ผูกกับระบบนะคะ พร้อมเพย์ผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง สิบสาม หลัก หรือนะคะเป็นบัญชีเงินฝากของผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการอยู่แล้วในแต่ละเดือนนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มคนพิการด้วยนะคะ รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทในวันนี้สำหรับการติดตามความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ประจำปี สองห้าหกแปด หลายท่านก็ยังสับสนอยู่นะคะ ระหว่างคนเก่าคนใหม่ต้องลงทะเบียนไหม และการลงทะเบียนนะคะ จะลงทะเบียนในรูปแบบใด ก่อนอื่นต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนนะคะว่าทางด้านรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีนโยบายในเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในปี สองห้าหกแปด นะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยได้ลงทะเบียนไปในรอบปี สองห้าหกห้า มารอบนี้นะคะ ทางด้านรัฐบาลก็ได้วางแผนนะคะ ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่หลายๆท่านรู้จักกันนะคะ ในรูปแบบของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ การลงทะเบียนในรอบนี้นะคะ จะให้ลงทะเบียนเฉพาะคนใหม่เท่านั้น คาดการตัวเลขไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านรายนะคะ โดยการลงทะเบียนนะคะ จะลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนนะคะ มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ แต่ในเรื่องของวันและเวลาต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกทีหนึ่ง แต่รัฐบาลได้แจ้งมาข้างต้นแล้วนะคะว่าในช่วงของเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการคัดกรองกลุ่มคนเก่าคือ สิบสี่จุดห้า ล้านคน อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียน แต่จะต้องเข้าระบบคัดกรองใหม่นะคะ เพราะทางด้านรัฐบาลต้องการคนจนแล้วก็ต้องการนะคะให้สิทธิ์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยควบคุมสิทธิ์ที่คนจะได้รับนะคะ ส่วนคนที่จนไม่จริงนะคะ รัฐบาลก็จะพิจารณาโดยนะคะ พิจารณาคัดกรองอย่างละเอียดเพื่อผลักดันให้เข้าสู่เงื่อนไขตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่หลายๆท่านรู้จัก คนเก่าไม่ต้องลงทะเบียน ตัวเลขณปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคน